ธุรกิจเครือข่าย เอ็ม แอล เอ็ม คืออะไร ธุรกิจเครือข่ายหรือที่คนส่วนใหญ่รู้จักกันในนามของ เอ็ม แอล เอ็ม Multi Level Marketing เป็นธุรกิจเครือข่ายแบบหลายชั้น คือ การตลาดแบบหนึ่งที่มีระบบการกระจายสินค้าจากผู้ผลิตไปยังผู้บริโภคโดยตรง ซึ่งการตลาดประเภทนี้จะทำให้ทุกคนมีโอกาสร่วมทำธุรกิจได้ โดยผู้มีส่วนร่วมนั้นจะต้องซื้อสินค้า แนะนำสินค้าให้ผู้บริโภค รวมถึงชักชวนผู้บริโภคมาเป็นผู้ดำเนินธุรกิจ แล้วจะได้ผลตอบแทนจากกิจกรรมเหล่านั้น หลายคนมักเข้าใจผิดและมองภาพลักษณ์ของธุรกิจเครือข่ายที่ไม่ดี เนื่องจากกลุ่มแชร์ลูกโซ่ที่ผิดกฎหมายที่พยายามสร้างภาพลักษณ์ให้เหมือนธุรกิจเครือข่าย และมักจะมีการอวดอ้างถึงรายได้จำนวนมาก โดยไม่ต้องทำงานประจำ ซึ่งเหมือนกับการขายฝันนั่นเอง หลักการทำธุรกิจเครือข่าย สิ่งสำคัญคือการที่ต้องสร้างทีมงาน ผู้ทำธุรกิจเครือข่ายที่หาตัวแทนจำหน่ายเรียกว่า upline ส่วนตัวแทนจำหน่ายที่ upline หามาได้เรียกว่า downline ซึ่งเมื่อ downline ทำยอดจำหน่ายได้ upline ที่เป็นคนชักชวน downline มาทำก็จะได้ผลประโยชน์จาก downline ด้วย ส่วน downline นั้นก็สามารถหา downline ของตนเองต่อได้อีกเช่นกัน ทำให้ในทีมมีจำนวนคนเพิ่มมากขึ้น และได้ผลประโยชน์จาก downline เพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆ นอกจากรายได้จากการทำงานของ downline ผู้ทำธุรกิจเครือข่าย จะได้กำไรจากส่วนต่างๆ คือ กำไรจากการขายสินค้า ส่วนลดในการซื้อสินค้าหรือบริการของบริษัทเพื่อนำมาขายต่อหรือชักชวนตัวแทนจำหน่ายคนใหม่ๆ และกองทุนต่างๆ เช่น กองทุนท่องเที่ยว หรือกองทุนรถยนต์ เป็นต้น ข้อดีของธุรกิจเครือข่าย ข้อดีของธุรกิจเครือข่ายแบบ เอ็ม แอล เอ็ม คือ ไม่จำเป็นต้องใช้เงินลงทุนมากมายเหมือนการเริ่มต้นทำธุรกิจปกติทั่วไป จึงมีความเสี่ยงต่ำมาก ไม่ต้องมีหน้าร้าน ไม่ต้องคำนึงถึงทำเลที่ตั้ง ไม่ต้องจ้างบุคลากรมาประจำในแผนกต่างๆ คุณจึงไม่จำเป็นที่จะต้องดิ้นรนเพื่อหาเงินมาจ่ายให้แก่พนักงานในตอนสิ้นเดือน ทำธุรกิจที่ไหนเมื่อไหร่ก็ได้ มีเวลาเมื่อไหร่ก็สามารถทำได้ ไม่ต้องมีประสบการณ์ก็สามารถทำได้ สามารถทำเป็นงานเสริมควบคู่กับงานประจำได้ โอนรหัสสมาชิกให้กับทายาทได้ มีพี่เลี้ยงสอนให้คุณร่ำรวยด้วยความเต็มใจ เป็นธุรกิจที่ครอบครัวสามารถทำร่วมกันได้ เป็นธุรกิจที่ทำได้ทั่วโลกเป็นต้น ความมหัศจรรย์ของธุรกิจเครือข่ายนั้นยังมีอีกมากมาย หากได้เข้าไปศึกษาด้วยตนเองอย่างแท้จริงนั้น จะเข้าใจได้เองว่าไม่มีทางปฏิเสธธุรกิจแบบนี้ได้สำหรับผู้ที่ต้องการความสำเร็จในชีวิต ซึ่งสามารถแยกออกเป็นข้อดีได้ดังต่อไปนี้ หนึ่ง ลงทุนน้อยเมื่อเทียบกับเปิดกิจการเอง ธุรกิจเครือข่ายลงทุนไม่มาก ซื้อของหลักพันก็สามารถเริ่มต้นธุรกิจได้ คุณไม่ต้องไปจดทะเบียนตั้งบริษัท ไม่ต้องลงทุนงานระบบงานธุรการหลังบ้าน ไม่ต้องมาวุ่นวายทำระบบบัญชี เพราะบริษัททำให้หมดแล้ว ไม่ต้องจ่ายเงินค่าจ้างคนงาน คุณเพียงแต่เข้าไปร่วมเป็นสมาชิกก็สามารถทำธุรกิจได้เลย พูดง่ายๆก็คือว่าบริษัทมีแพลตฟอร์มทางธุรกิจให้หมดแล้ว นั่นคือเข้าร่วมดำเนินธุรกิจซื้อผลิตภัณฑ์ใช้และไปบอกต่อเพื่อให้เกิดยอดขาย แล้วท้ายสุดก็จะได้ค่าคอมมิชชั่นตามผลงานความขยัน โดยทุกคนที่เข้ามาร่วมดำเนินธุรกิจเครือข่าย สามารถสร้างรายได้เจ็ดหลัก โดยการเริ่มต้นลงทุนเพียงหลักพัน สอง ฝึกทักษะด้านการบริหารคน เมื่อคุณทำไปสักระยะหนึ่งเครือข่ายธุรกิจคุณเติบโต ระหว่างทางคุณจะได้ฝึกความเข้มแข็งของจิตใจตัวเอง และคุณจะได้ฝึกบริหารทีมงานด้วย เพราะถ้าอยากจะมีรายได้มากต้องขยายเครือข่ายหรือสร้างทีม ดังนั้นทุกศาสตร์ในการบริหารคน คุณจะได้ใช้มันแน่นอนในฐานะผู้นำหรือ upline ทั้งการฝึกอบรมการเป็นพี่เลี้ยงการให้คำแนะนำการโค้ช เป็นต้น สาม ฝึกความเป็นเจ้าของธุรกิจ การทำธุรกิจเครือข่าย รายได้ในแต่ละเดือนจะมากหรือน้อยขึ้นอยู่กับยอดขายที่เราทำได้ในกลุ่มธุรกิจ ดังนั้นธุรกิจเครือข่ายคือธุรกิจของเราเอง และเป็นงานด้านการบริหารคน คุณจะได้ฝึกวางแผนทั้งระยะสั้นและระยะยาว เสมือนบริษัทที่ต้องทำแผนธุรกิจและตั้งเป้ายอดขายในแต่ละปีนั่นเอง สี่ ฝึกบุคลิกภาพ คุณจะได้ฝึกบุคลิกภาพฝึกความกล้าเช่น บุคลิกภาพ การพูดต่อหน้าสาธารณชน เรียกได้ว่าทุกคอร์สที่จะพัฒนาความเป็นนักธุรกิจจะมารวมกันอยู่ที่ธุรกิจเครือข่าย เพื่อที่จะพัฒนาคุณให้เป็นคนที่กล้าแสดงออกและมีทักษะพร้อมที่จะเป็นเจ้าของธุรกิจ นั่นคือเวทีนี้ฝึกให้คุณกล้าแสดงออก มีภาวะผู้นำ กล้านำเสนอตัวเอง คุณจะได้มีโอกาสในการฝึกตนเอง หากเข้ามาศึกษาในธุรกิจเครือข่าย ห้า ฝึกบริหารจัดการเวลา เวลาคนเรามี ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเท่ากัน เมื่อคุณใช้ แปด ชั่วโมงในการทำงานประจำ แล้วเวลาที่เหลือคุณก็จะเริ่มจัดสรรเวลาให้กับธุรกิจเครือข่าย ทำให้คุณได้ฝึกบริหารจัดการเวลาได้อย่างคุ้มค่าเพื่อสร้างรายได้ทางที่สอง หก กระตุ้นให้พัฒนาตนเองอยู่เสมอ ธุรกิจเครือข่ายนี้ต้องการให้คุณดึงศักยภาพสูงสุดของตนเองออกมาใช้ พัฒนาอุปนิสัยที่ดี พัฒนาทั้งทางด้านร่างกาย ความคิด จิตใจและจิตวิญญาณ การพัฒนาทักษะต่างๆของตัวเองนั้นเป็นเรื่องที่สำคัญ ทุกคนควรคิดใหญ่ มีความฝัน มีเป้าหมายดำเนินชีวิตด้วยศักยภาพสูงสุด แล้วแบ่งปันพรสวรรค์และคุณค่าของคุณ เพื่อช่วยเหลือผู้คนจำนวนมากที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ เจ็ด มีรายได้ทางที่สอง บอกเลยว่ามันเกิดขึ้นจริงแน่นอนถ้าลงมือทำ รายได้ที่เกิดขึ้นมีตั้งแต่หลักร้อยบาท ไปจนถึงหลักแสนบาทต่อเดือน แต่ในแต่ละเดือนอาจจะมากบ้างน้อยบ้างขึ้นอยู่กับการบริหารจัดการภายในองค์กร ที่สำคัญไปกว่านั้น รายได้มากน้อยจะขึ้นอยู่กับแผนการตลาดด้วย ซึ่งแผนการตลาดในธุรกิจเครือข่ายจะมีหลายรูปแบบ ทั้งแบบขั้นบันได แบบไบนารี แบบไฮบริดเป็นต้น และไม่ว่าบริษัทใดก็ตามแต่หลักการสำคัญคือการสร้างองค์กรและการดูแลทีมงาน แปด รายได้ต่อเนื่องแม้คุณหยุดทำงาน คุณต้องการเกษียณอายุของคุณเองเมื่อไหร่ ห้าสิบ ปี หกสิบ ปี หรืออีก ห้าถึงสิบ ปีต่อจากนี้ แล้วหลังเกษียณคุณจะยังมีรายได้อยู่หรือไม่ สิ่งที่ทำให้ธุรกิจเครือข่ายสามารถเกษียณตัวเองได้ โดยยังมีรายได้ต่อเนื่องนั่นก็คือ ระบบ เป็นระบบของทีมงานและองค์กรของคุณ ไปจนถึงระบบของบริษัทเครือข่ายที่คุณเข้าร่วม ระบบที่คุณสร้างไว้จะทำงานแทนคุณเมื่อคุณหยุดทำงาน เก้า ทุกคนสามารถทำได้ ไม่ว่าคุณจะเป็นใคร อายุเท่าไหร่ โอกาสทางธุรกิจนี้ยังเปิดกว้างให้คุณอยู่เสมอ หากคุณมีความตั้งใจจริงในธุรกิจเครือข่าย ไม่ว่าคุณจะมีใบปริญญากี่ใบ หรือเรียนจบจนเป็นด็อกเตอร์ คุณก็ต้องเริ่มต้นนับหนึ่งเท่ากับคนอื่นๆเหมือนกัน คุณอาจจะเห็นคนที่เรียนจบแค่มัธยมแต่มีรายได้เกินคนที่จบด็อกเตอร์ สำหรับธุรกิจนี้นั้นสุดท้ายแล้วพลังของการเรียนรู้ต่อเนื่องนั้น จะชนะพลังระดับการศึกษา สิบ ธุรกิจแห่งการช่วยเหลือผู้คน คุณชอบช่วยเหลือผู้อื่นหรือไม่ แน่นอนคนเราทุกคนเป็นคนดี และอยากที่จะหยิบยื่นสิ่งดีๆให้กับคนอื่นอยู่เสมอ ระบบธุรกิจ เอ็ม แอล เอ็ม นั้นดีตรงที่ว่า คุณจะประสบความสำเร็จในธุรกิจนี้ได้ก็ต่อเมื่อคุณช่วยเหลือให้คนอื่นประสบความสำเร็จก่อน เป็นธุรกิจแห่งการช่วยเหลือผู้อื่นอย่างแท้จริง สิบเอ็ด มีความอิสระในการทำงาน ไม่ต้องตอกบัตร ไม่ต้องลาป่วยกับใคร ไม่มีมาสาย ไม่มีใครติดตามการทำงานของคุณ เพราะคุณคือ เจ้าของธุรกิจ คุณเป็นผู้กำหนดความสำเร็จหรือล้มเหลวให้กับธุรกิจของคุณเอง คุณสามารถให้เวลาในการทำงานกับธุรกิจนี้เท่าไหร่ก็ได้ หรือคุณจะเลือกที่จะทำงานกับใครก็ได้อีกเช่นกัน มันจะดีแค่ไหนที่คุณจะทำงานที่ไหนเมื่อไหร่ก็ได้ เพียงแค่มีโทรศัพท์มือถือและอินเทอร์เน็ต สิบสอง ไม่ต้องมีประสบการณ์ก็สามารถทำได้ จะมีทีมหรือ upline คอยสนับสนุนการทำธุรกิจ ให้ความรู้สอนทำการตลาด ตลอดจนให้กำลังใจคำแนะนำเมื่อเจอปัญหา สรุปก็คือ มีคนสอนทำธุรกิจให้เราฟรีๆ เพราะ upline หรือแม่ทีมเขาจะได้ผลตอบแทนจากที่ธุรกิจของเราเติบโต ยิ่งเรามียอดมากรายได้เรามาก เขาก็จะได้มากตามไปด้วย ได้กันทั้งสองฝ่าย เพราะแผนธุรกิจออกแบบมาให้ช่วยกัน สิบสาม สามารถทำเป็นงานเสริมควบคู่กับงานประจำได้ เงินทองเป็นสิ่งสำคัญที่สุดในการดำรงชีวิต จะทำสิ่งใดก็ต้องใช้เงิน หากคุณเป็นมนุษย์เงินเดือนก็ยังมีปัญหาการเงิน รายได้ไม่เพียงพอต่อรายจ่าย หลายคนจึงต้องเลือกทำอาชีพเสริม หลังเลิกงานหรือทำช่วงวันหยุดเสาร์อาทิตย์ ธุรกิจเครือข่ายก็เป็นอีกทางเลือกที่น่าสนใจที่สร้างรายได้ให้ใครหลายคนได้อย่างมหาศาล จนกลายเป็นงานหลัก เพื่อให้คุณมีเงินสำรองไว้ใช้ยามฉุกเฉิน มีเงินเก็บไว้ใช้ตอนเกษียณอายุ หรือมีเงินไปลงทุนให้งอกเงย สิบสี่ ธุรกิจเครือข่ายคือธุรกิจแห่งความเสมอภาค เพราะว่าถ้าดำเนินธุรกิจแบบมีธรรมาภิบาลในธุรกิจเครือข่ายแล้ว จะมีการลงทุนน้อย ไม่ต้องลงทุนเปิดหน้าร้าน เพราะใช้เงินมากคนทุนน้อย จะเสียเปรียบทันทีคนมีเงินมากจะมีโอกาสมากกว่า ไม่ต้องสต็อกสินค้าก็ได้ เปิดโอกาสให้เรียนรู้ฟรีจากทีมงานเพราะแม่ทีมอยากจะช่วยเหลืออยู่แล้ว เพราะยิ่งช่วยให้คนอื่นมีรายได้มากขึ้นเท่าไหร่ เขาก็จะได้รับผลตอบแทนจากธุรกิจที่บริษัทจ่ายให้มากเท่านั้น จะดีกว่าไหมถ้าเขาช่วยให้คุณมีรายได้มากแล้วเขาก็ได้มากตาม วินวินทั้งคู่ สิบห้า ไม่ต้องใช้เวลามากต่อวันก็ทำธุรกิจได้ ที่จริงแล้วในชีวิตของเราทุกคนก็ทำการขายทุกวัน เช่น ขายแรงงาน เข้างานตอกบัตรออกงานตอกบัตร นี่คือการขาย ขายบริการต่างๆ ขายสินค้า ส่วนธุรกิจเครือข่ายก็ขายเหมือนกันแต่ใช้เวลาไม่มาก เพราะธุรกิจนี้คือการสร้างเครือข่ายผู้บริโภคสินค้า โดยเริ่มจากตัวเราใช้สินค้าที่เราขายเอง ใช้แค่เวลาซื้อมาใช้พอใช้ดีประทับใจค่อยๆแนะนำต่อต่อไป ไม่ใช่ว่าเราต้องเดินออกไปขายทั้งวัน มันไม่ใช่ เราขายง่ายๆโดยขายให้ตัวเองก่อน จะใช้เวลาอะไรมากมายเมื่อเครือข่ายเราขยายมากขึ้น คนเปลี่ยนมาใช้สินค้าที่ตัวเองเป็นตัวแทนขายยอดขายรวมมากเอง เวลาคิดเงินบริษัทจะคิดรวมทั้งองค์กรของเรา รายได้จากธุรกิจเครือข่ายไม่มีเพดานอยู่แล้วขึ้นอยู่กับยอดขาย ที่กล่าวมาคือข้อดีแบบสรุปรวบรัดว่าทำไมธุรกิจเครือข่ายคนจึงสนใจสมัครกันมาก เพราะมันคือโอกาสของมหาชนคนทั่วไปที่เข้าสู่ธุรกิจนี้ได้ และมีจำนวนอีกมากที่มีรายได้จากธุรกิจเครือข่าย หรือ เอ็ม แอล เอ็ม เป็นรายได้เสริม ทำให้ชีวิตดีขึ้น การตัดสินใจเข้าร่วมธุรกิจเครือข่าย เพื่อเป็นการสร้างรายได้ให้กับตนเองและครอบครัว จึงเป็นอีกเส้นทางหนึ่งของคนในยุคศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด นี้ เป็นธุรกิจที่ทำงานแบบอิสระแต่รายได้เข้ามาอย่างมหาศาล จะดีกว่าไหมที่จะมีเงินไหลเข้าบัญชีธนาคารทุกวัน รีบตัดสินใจวันนี้ ติดต่อกับคนที่ส่งลิงก์คลิปนี้ให้คุณ หรือติดต่อที่ลิงก์ด้านล่างใน YouTube คลิปนี้